อยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาเอาอีกคนหนึ่งมาจะดีอย่างนั้นดีอย่างเงี้ยอีกสักคนยิ่งดีอยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาจะได้จัดเต็มเต็มให้สักที ประเดี๋ยวให้คนโสดไม่รู้ตัว
ช่วงดารามาแจก สนับสนุนโดย ไตรจีน่า คอลลาเจนที่ดีที่สุดสำหรับผิวหน้า โทร 02 290 3999
น้องจอยจอยจอย เพ่ ลงเด้
เป็นอะไรมากปะเนี่ย
ลง
เป็นอะไรมากปะเนี่ยฮะ
วันนี้แต่งตัวมารับแขกรับเชิญ
รับเชิญอะไรอีกอะ
แขกรับเชิญนี่เขานี่เด็กสแกนแขกรับเชิญเป็นเด็กสกอยเด็กสแกน
เด็กอะไรนะ เด็กสแกนแปลว่าอะไร
เด็กสแกนคือไม่มีมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองก็จะมักอยู่ตามรถสองแถว
อ๋อ
ยึดรถสองแถวเป็นการซ้อนเหมือนสกอย
เรียกว่าสแกน
เรียกว่าสแกน
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนแล้วค่อยมาสแกน
โอเค
สวัสดีครับเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการดารามาแล้วมาจริงแจกจริงนะฮะไปแจกของรางวัลนะครับให้กับคุณผู้ชมนะฮะที่อยู่ทางบ้านทุกท่านเลย
สวัสดีค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ใช่
แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้บอกเด็กสแกนเด็กสแกนก็คือเด็กที่อยู่หลังรถสองแถวแล้วก็เต้น
ค่ะ ใช่เต้นตามรถสองแถวอย่างเงี้ย
แล้วมันก็ต้องแต่งตัวอย่างนี้ไม่เข้าใจ
ถ้าพี่หนุ่มอยาก เอามันต้องขาดขาดหน่อยคอนเซปต์ของเรา
แล้วพุงล่ะ
อุ้ยตายอย่าอันนี้มีเองนี่มีเอง
เอาเปิดเพลงเต็มๆแล้วลองเต้นให้ดูอีกทีได้ไหม
อีกเหรอเดี๋ยวรอได้ไหม
ไม่เอาเอาจิ๊บคนเดียวเลย
มีต้นฉบับมาด้วยนะ
เอาไม่เอาตัวเอาเพลงมาก่อนเพลงมาดังๆ
แฟนเก่าเพิ่มมาเอาอีกคนหนึ่งมาจะดีอย่างนั้นดีอย่างเงี้ยอีกสักคนยิ่งดีอยากได้แฟนเก่า
ถ้าไม่โดนน่ะ
ฮะ
ถ้าไม่โดนน่ะ
ถ้าไม่โดนเพราะนี่ฉบับก๊อปปี้ของจริงนี่เขามาด้วยวันนี้
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริงเอางี้ดีกว่า
โอ้โห
มาเร็วมาเร็วอย่าทำให้เขาอายคนเดียวมาเร็วมาเร็ว
ฮะ
ชวนสกอยมาด้วยหนึ่งคน
ใครอ่ะ
อุตส่าห์แอบดูจากข้างหน้า
นี่
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหน้องมด
น้องมดวันนี้มาชายเดียว
เชิญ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 นั่งนี่นั่งนี่นั่ง
แต่เดี๋ยว
นั่งนั่งค่ะนั่งค่ะ
นี่นั่งนี่
อ่ะ
นั่งค่ะนั่งค่ะใช่
มา
โอ้โห
นี่
นี่
เดี๋ยวก่อนนี่เขาก็แต่งตัวดูดีเรียบร้อยใส่กระโปรง คุณจะบ้าคุณมาใส่อย่างนี้คุณไปบอกเขาเลยเป็นอะไรเนี่ย
มดด่าเขาเสียใจอ่ะ
ฮะ
ไม่จะบอกว่าในเพลงของอยากได้แฟนเก่าเพิ่มไหมเนี่ยคอนเซปต์ก็คือจะเป็นเหมือนแบบ
อ๋อ
เด็ก
สกอยแว้นๆหน่อย
แว้นๆตะกอยตะกอยหน่อย
สรุปแล้วเมื่อกี้คือเพลง
ใช
ใช่
ถูกไหม่ฮะเป็นมิวสิกวิดีโอ
ใช่ค่ะ
อยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาเอาอีกคนหนึ่งมาจะดีอย่างนั้นดีอย่างเงี้ยอีกสักคน
เอา
ให้ดูต้นฉบับเต้นไหม
โชว์หน่อยได้ไหม
เออนิดนึงเมื่อกี้เขาก็
บ้าเหรอ
ได้ไหม
ไปสักสองรอบแล้ว
อ่ะไปยืนนี่เกาะนี่เลยเกาะนี่เลย
น้องนี่เกาะเกาะเกาะ
โอ้โห ก่อนนี้เลยเหรอ
อ่ะ
ให้พี่หนุ่มเต้นด้วยพี่หนุ่มต้องเรียนรู้
บ้า
ยังเดี๋ยวก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ท่าเลยเหรอ พี่หนุ่ม
เอางี้เต้นพร้อมกัน
ทำไมต้องเขาอีกรอบเหรอ
เดินด้วยกันสิไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ชุดแรกมาก่อนชุดแรกก่อนเลยอ่ะ 1 2
อ่ะ
อยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาเอาอีกคนหนึ่งมาจะดีอย่างนั้นดีอย่างเงี้ยอีกสักคนยิ่งดีอยากได้แฟนเก่าเพิ่มมาจะได้จัดเต็มเต็มให้สักที
3 ดนตรีมา
ประเดี๋ยวเป็นคนโสดไม่รู้ตัว
อุ้ยมันน่ะ
เต้น
อายเขา
ใครสอนท่าเต้นดีอ่ะ
เป็นเอง
จริงเหรอ
เป็นเอง
เต้นเองเหรอ
ไม่ต้องบอกว่าปกติเวลาแบบโปรโมทไปเล่นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบจะชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเต้นท่าอย่างนี้อยู่แล้ว
เต้นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่เต้นอะไรแบบแหวนแหวนสกอยสกอย
อายเด็กไหมเนี่ยเด็กยืนกินขนมเนี่ยอายไหมเนี่ยถามจริง
อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะลูกนะไม่ดีนะลูกนะ
ไม่ดี
นั่นไงนั่นไง
ไม่ดีนะไม่ดี
แต่น่ารักมากเลยนะพอแบบสาวๆน่ารักน่ารักสองคนมาทำอะไรแบบตลกตลกอย่างเงี้ยมันก็แบบดูแบบมีเสน่ห์ดูน่าดูเนาะ
ใช่ นั่นไงนั่นไง
จะดีเหรอคะพี่
เจ๊
ต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งป่ะเวลาแบบเจอคนที่ชอบเงี้ยแล้วเต้นสกอยใส่อย่างเงี้ย
อุ้ยตายนะก็ไม่งามนะ
เอาไม่งามอ๋อไม่งามไม่
ไม่งามไม่งามไม่งาม
ไม่
งาม
ไม่งามไม่งาม
งามไม่งาม
ค่ะ
ทีนี้ อยากจะถามหน่อย อัลบั้มของโฟร์มดที่ออกมาทั้งหมดกี่ชุดแล้ว
9ค่ะ
9 ชุด
เก้า
9 ชุดค่ะ
อยู่วงการมากี่ปีละ
จำไว้นะ 9ชุดนี้เดี๋ยวเป็นคำถามด้วยนะเดี๋ยวจะเป็นคำถามก็ไปถาม
อ่า
อ่
คนข้างในนะ
ได้ อยู่วงการมากี่ปีแล้วคะโฟมด
า ประมาณ8-9 ปีแล้วค่ะ
8-9 ปีแล้วยังแต่งตัวแบบเด็กๆใสๆอยู่
ใช่
นั่นไง
เลยเดี๋ยวนี้นี่เปรี้ยวเซ็กซี่กันไปหมดแล้ว
แต่ก่อนแต่งตัวไม่เป็นเลย
ไม่เป็น
นี่ไง
แต่งแบบอะไรก็ไม่รู้แบบเลอะเทอะอ่ะ
ผู้หญิงทุกคนเนี่ยมันก็ต้องมีช่วงเรียนรู้อย่างเมื่อก่อนเจ๊เบนก็ไม่ได้แต่งตัวเก่งเลยก็มีแบบหลงนงหลงแนวผิดพลาดบ้าง
เหรอ แล้ววันนี้เก่งแล้วใช่ไหม วันนี้เก่งแล้วนะ
ทุกวันนี้ก็ยังผิดพลาดอยู่เหมือนเดิม
นั่นไงนั่นไง
ก็ยังไม่พัฒนาอยู่เหมือนเดิม
ไม่ต้องมีแบบผิดพลาดกันบ้างเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ การแต่งตัวมันคือแฟชั่นมันคือการทดลองใช่ไหม
ฮะ
ใช่
มันคือ
ฮะ
ใช่ค่ะ
การลองอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆอะไรที่เข้ากับตัวเองก็ถือว่าเก็บไว้ถือว่าโอเค
ใช่
นี่ไง
ใช
นี่ไง่
เออ
เพลงที่สร้างชื่อของโฟร์มดคือ
หายใจเป็นเธอค่ะ
หายใจเป็นเธอร้องยังไงนะ
หายใจเข้าก็เฮ้อเธอ
อ๋อ
หายใจออกก็เฮ้อเธอ
แต่ผมจำได้แต่เด็กมีปัญหา
เด็กมีปัญหาอัลบั้มชุดที่3
ชุดที่สาม
3 ใช่ไหมอันนั้นก็โอ้โห
3 ค่ะ
เด็กมีปัญหา
มันฮ่าฮ่าฮ่าอย่างเงี้ยเนาะ
ฮ่าฮ่าไปไม่ได้เลยเธอ
ไม่ได้เลยเธอ
แต่ทุกชุดต้องมีท่าเต้น
ใช่ค่ะ
ใช่
ถูกไหมฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าโฟร์มดเนี่ยที่เต้นท่าง่ายๆเนี่ยก็เพราะว่าเต้นไม่ค่อยเป็น
อ่ะเต้นไม่ค่อย
เต้นไม่เป็นอะไรเมื่อกี้เห็น
อะไร
เต้นไม่ค่อยเป็น
เออเมื่อกี้นี่ step นี้ยากมากเลยนะ
ไม่เมื่อกี้จิ๊บ
เพราะว่า
เราพยายามฝึกอยู่
ยังไงนะ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องก้มอย่างนี้ด้วย
มัน ต้องก้มอย่างงี้
แล้วก็
ก็อย่างนี้
งี้มือแล้วก็ต้องกระทือปีก
ต้องมีคอด้วยต้องมีคอด้วยต้องมีคออย่าง
อย่างนี้
ต้องมีคือ
นี้ด้วย
อย่างนี้
ต้องมีคอ
อย่าง นี้เพลงมา
อยากได้แฟน
ใช่ไหม
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ สงสัยต้องไปหามอไซค์สักคันให้พี่หนุ่มแล้วแหละอย่าง
ใช่ไหม
พี่หนุ่มต้องเป็นเด็กแว้นแล้วล่ะได้อยู่
เงี้ย ใช่
นี่ไง
ได้อยู่
นี่ไง
อ่า
นอกจากเชยแล้วเขาบอกว่ายังเป็นเด็กซกมก
อ่าฮะ
เฮ้ย
ชอบแคะขี้มูก
จริงเหรอ
แล้วก็มาดูดเล่น
ไม่มี
เค็มเค็ม
จริง
ไม่มี
อย่างเงี้ยเหรอ
ยังไงนะ
ไม่มีไม่มี
มีไหมแบบแคะก็
เค็มเค็ม
มีไหม
ก็อร่อยดีนะ
อร่อย
นั่นไงไม่มี
ว่าเหรอไม่ใช่ไม่คือเหมือนตอนเด็กๆชอบแบบนอนอยู่ที่เตียงแล้วแบบนอนดูทีวีบางทีก็แคะแคะแคะแล้วก็ดีดไปดีดดีดดีดไปไปไป
ดูไหมแคะแล้วมาดูไหมดูใหญ่ไหมดูอะไรอย่างเงี้ยดูไหม
แบบดูแล้ว ก็โอเคนะลองชิมนิดนึงอร่อยดีแล้วก็ไป
เห็นไหมล่ะ ซกมกวันนี้เป็นไหมตรงนี้คนเป็นไหม
จะ บ้าเลย ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
โตแล้วใครจะเป็นเออ
ตอนนี้โตโตแล้วโตแล้วโตแล้ว
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวนี้แบบเริ่มหงสวยมากขึ้น
เออ
นี่ไง
เริ่มมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น
อืม
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนี่ยนะฮะไม่เคยเห็นเขาเล่นละครเลย
ใช่
เขาเพิ่งจะมาเริ่มเล่นเมื่อเร็วๆนี้เองสักปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่เล่นเรื่องแรกของพี่เมย์ค่ะ
ก็คือเรื่องน้องเมียเชื่อไหมว่าละครเรื่องนั้นออกมาเนี่ยประสบความสำเร็จ
น้องเมีย
มาก
มากเป็นละครที่ดังคือขอโทษนะฮะไม่ได้ว่าเรื่องอื่นไม่นั่นนะแต่ในช่อง8ละครเรื่องนี้คือ
ดังมากอันดับหนึ่งอ่ะ
ที่สุด เรตติ้งดีที่สุดยังครองอัน่ดับหนึ่งอยู่
ใช ใช่
จริงๆ
นะฮะ
คนดูเยอะมาก
เนี่ยต้องขอบคุณพี่เมย์ขอบคุณพี่หนุ่มด้วยเหมือนกันค่ะเพราะว่าคือจริงๆ
โอ้ย ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะละครเรื่อง
แล้วเนี่ย ฮะ
ฮะ
นี้น้องเมียใครของใครนะละครของใครนะ
ของคุณเมย์
พี่เมย์เฟื่องอารมณ์ไง
พี่เมย์เฟื่องอารมณ์เขาคือใครนะเมย์เฟื่องอารมณ์
พี่เมย์เฟื่องอารมณ์
เด็กแถวบ้านพี่นี่แหละ
อ๋อเด็ก
โอ้เด็ก
อยู่แถวบ้าน
แถวบ้านอ๋อแถวบ้านใช่ไหม
แถวบ้านใกล้ๆบ้าน
ช่าง
นั่นไง
ใช
นั่นไงหลัง่จากนั้นก็มีละครตามมา
กล้า
ใช่ค่ะ
มีเรื่องอะไรต่อมา
แล้วก็มีเรื่องเข้านอกนาค่ะ
ข้าวนอกนาก็เป็นอีดำ
เรื่องเข้านอกนาเดี๋ยวก็เกือบ
พลิกบทบาทมากอันนั้นน่ะตอนแรกเราเห็นที่โซ
เข้านอกนาเนี่ยก็โทรไปหาพี่โด่งก็โทรไปหาพี่โด่งเหมือนกัน
อ่า
บอกพี่โด่งมันใช่เหรอพี่อะไรอย่างเงี้ยมันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยพี่โด่งบอกมันใช่แกมาก
แล้วพี่หนงว่า อีกแล้ว
พี่โด่งหนูว่าหนูใช่ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เชื่อไหมว่าละครเรื่องนี้ก็เรตติ้งก็ถล่มทลายอีก
ใช่
มันเป็นเรื่องที่แปลกคือคุณมดเนี่ยไม่รู้ถูกโฉลกอะไรกับทางช่อง8เล่นเรื่องไหนเรื่องนั้นคือจะดังมาก
ดังมาก
ไม่หรอกค่ะหนูว่าหนูได้เจอกับนักแสดงที่ดีได้เจอพี่ๆผู้กำกับที่ดีแล้วอย่างหนึ่งคืออย่างพี่เมย์ต้องขอบคุณพี่เมย์มากๆเลยเพราะว่าคือพี่เมย์เนี่ยเขาคอยสอนหนูตลอด
อืม
แบบเวลาแบบต่อให้หนูไม่เข้าฉากเนี่ยพี่เมย์เขาก็จะมาคุยบอกว่าสอนวิธีการแสดงนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เหมือน
อ่า
เออเหมือนแบบมีสปิริตมากขึ้นพยายามทำการบ้านให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่ว่าเวลาไปหน้ากองเราจะได้แบบไม่เป็นตัวถ่วงเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อืม
แล้วล่าสุดเล่นเรื่องอะไรนะคะ
ใช่ ผู้ชนะสิบทิศค่ะ
อ่านี่ก็
ผู้ชนะสิบทิศแล้วก็กำลังถ่ายทำอยู่คือเรื่อง ชิงรัก
ชิงรักหักสวาทค่ะ
หักสวาท
โอ้โห
นี่ไง
ก็เรียกได้ว่าตามมาติด
ใช่ค่ะถือว่าโชคดีพูดตรงๆว่ารู้สึกโชคดีมากเพราะว่าเหมือนพอจบละครเรื่องนึงก็มีอีกเรื่องเนี่ยตามมาเลยอะค่ะ
ๆอืม
ครับแต่สังเกตได้นะฮะว่าละครที่ทางคุณมดเล่นเองเนี่ย บทเนี่ยไม่เคยแบบมี คือเขาจะเล่นแบบเปลี่ยน
เปลี่ยนไปเรื่อยๆตลอด
เพราะ
คือเขา
เลย
ว่าพี่โด่งก็พูดกับหนูคำนึงแกเล่นบทเรียบร้อยไม่ได้หรอก
จะเป็นแบบ ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได
ซึ่งห้นูก็คิดว่า
ทั้งที่เราก็เป็นคนเรียบร้อย
เหรอ
อืมเหรอ เหรอ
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 ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ไม่คือ
เออ
ก็มานั่งคิดกับตัวเองเหมือนกันว่า ถ้าบทเรียบร้อยเนี่ยเราจะเล่นได้ไหมอย่างเงี้ยโอเคมันอาจจะต้องอึดอัดแหละเพราะว่าคือไม่ใช่คนที่มานั่งแบบ
อ่า อ่า
ทำตัวหยิมหยิมอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เราอะไรเงี้ยค่ะแต่คือ
อ๋อ
พอเราคิดไปคิดมาเราคิดว่าเออเขาว่านักแสดงอ่ะต่อให้เป็นบทอะไรก็ตามอ่ะเราก็ต้องเล่นได้อะค่ะ
อืม อ่า
อืม
โอเค
ใช่
อ่ะเอางี้วันช่วงนี้คุยกันหอมปากหอมคอละเดี๋ยวช่วงหน้า
โอเคนะครับ แต่แน่นอน คำถามเหล่านี้ที่เราคุยกันไปเนี่ย
จะไปอยู่ในคำถามที่จะไปถามแม่ค้านู่นนี่นั่นโน่นของเรากันนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ในช่วงหน้าค่ะกับช่วงเช็คเรตติ้งจ้า
พักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาครับ ไปพี่ใส่ให้มา
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
คือเป็นคนรักเด็กนะ
ใส่เข้าไป
รักเด็กพี่หนุ่มรักเด็ก
อ๋อไม่เป็นไรกับพี่เดี๋ยวหนูซื้อเอง
อ๋อหนูเป็นคนเติมค่ะอยากได้
หนูเป็นคนอยากได้ผืนนี้ค่ะเอาผืนนี้ค่ะ
อ่า
ไม่เต้นไม่หยุดนะอ่ะเออ
อ่า